ผมถามเขาเขาว่าเขาเป็นอะไรกับพี่เขาบอกไม่ได้เป็นอะไร
โอ้โห
เออก็ไม่ได้เป็นไรเขาก็พูด
อะไร
ไอเวสมึงมึงอยู่อยู่อยู่ตามดูซีรีส์รักเหรอวะดูอยู่
ถูกแล้วนี่
แก๊งอื่นเขาได้โคตรตึงเฮีย เจ เค ได้แล้วโคตรหมา ไม่เป็นไร อิดจะเอา จี ที อาร์ อิดจะเอา จี ที อาร์ เออตึกวันธงชัยตึกวันธงชัย เออ เอ้ย เอส สิบห้า ใช้ได้อยู่ เอส สิบห้า เนี่ย เอส สิบห้า ใช้ได้อยู่ โอ้หัวแข็งจัด อุ้ยเกือบตาย เดี๋ยว
เชียวเชียวเชียว เชียว ไม้อะไม้กูง้างแต่ประจวบตีไปยันจันทบุรีอะเมื่อกี้
เออ ไอ้จุกนะป้ากูนะเว้ยเฮีย
ว่าฝ่าได้เขาไหวกูว่า
ไอ้สัส
ฝ่าได้เขาไหววะ
ไอ้จุกนะพ่อกูนะเว้ย
อะไรหนึ่งหนึ่ง
เซิร์ฟเซิร์ฟขอ
หนึ่งหนึ่งอยู่
หนึ่ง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 ขอยาแดงหน่อย
โอเค ผมมีแค่สองอ่ะผมมีแค่สอง
เจ้าของมันเลยแบ่งครึ่งครึ่ง โอ้โห
สองอันหนึ่งอันเอ้จุกเหลือกี่อัน
เอาแล้วเกิน ผมไม่มีเอาหมดแล้ว
มาแบ่งคนละสองคนละห้าให้คนคนละ
อ่าได้ได้หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งนะ
อ่าอันนี้
เอาได้หนึ่งเองผมได้หนึ่งเอง
เฟรม เฟรม เฟรมตัดสินน่ะ
ผมได้หนึ่งเองเนี่ย
เอาก็มีอยู่แค่สองเอง
เอาคนละหนึ่งเหรอ เอาได้เธอหนึ่งนะมา
ไม่ไหวจริงว่ะโหภาพยังติดตายเลยครับคำนี้โคตรโคตรเดือดอ่ะ
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยไม้มาล่อปะเนี่ยไม้มาล่อไทยปะเนี่ย
คำนี้โคตรเดือดอ่ะ
ไม้มาล่อไทยปะเนี่ย
<laughs>
ไม้มาล่อไทยก็โดนดิ
โอ้ยนั่นพ่อกูนะเว้ยจูกไอ้สัตว์เหี้ยนี่ฆ่าพ่อกูไอ้เหี้ยฆ่าพ่อกูไอ้สัตว์
กูตีกูตีไปเลยว่ากูเต กู กูตีไปเลยว่าเคยมีบุญคุณอ่ะ กูตีตกนรกเลยอ่ะไอ้
เอา
กูตีเป็นลูกทรพีเลยอ่ะจุก
จุกจุกอีกรอบนึงจุกจุกอีกรอบนึงอีกรอบนึงมา
ได้ได้
เย้
ฮะ
เหี้ย
เขาทำอะไรอ่ะพี่ ทำไมพี่อ้อนเขาทำแบบนั้นอ่ะพี่
ไม่เหงาแล้วดิไอไอไอลูกไอลูกทรพีกลับมาแล้วอ่ะ อะ
มันไปแล้วไอ้สัตว์มึงดิสหนีดูกูตะเกียไอ้สัตว์ บอกปรับเวลาบอกตีสี่คุยเลย
บอกว่าให้มาส่งหาหาหาใครไม่รู้นัดคนไว้
มันยาวอ่ะจิ๋หมาย
พี่เบอร์ไปเนี่ย
มาถึงปุ๊บตมโอ้โห
อะไรเบ้
อ้าวไม่ได้ดูเลยกี้ใครโดนวะเมื่อกี้
เสียงพี่กระตุกอ่ะ
พี่
เสียงพี่กระตุกอ่ะ
วินวินตัดสินแล้ว
อ่ะได้เป็นตัดสินนะไอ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 เป็ดเอายาให้กูไอเป็ด
อ่า
เป็ดเอายาเด็
เอ้ยฝั่งไหนก็มาตีกับไอ้
อ่าอ่า
หนึ่งหนึ่ง
ไม่มีอ่ะ
พวกกะเลวกะลาดพวกนี้ก็รู้อยู
สามหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง
น้ำผม
่
หนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง
หมดแล้ว
โอ้มันโอ
มา
เอายาให้เด็
้ย
มาผมผม
ขอยาหน่อยขอยาหน่อย
ผมลงข้างป่าไหนแสนหนึ่งมีใครจะสวนไหมพี่
เอาเปล่ามาดิกูสวนเองมากูสวนเองมา
ไม่ไม่เอาพี่จุกไม่จ่ายไม่เอาไม่เอา
กูสวดเลยนะ
มา
มากูลงกูลงไอ้จุกแสนอ่ะกูลงไอ้จุกแสน
อ่าพี่พี่พี่เลขอะไรพี่เลขอะไร
เออ
หนึ่งมากูลงไอ้จุกแสน
ขอยาหน่อยขอยาหน่อยขอ
มา
หนึ่งมา
ยาหน่อย
มา
เจ็ด
ได้ได้พี่เซิร์ฟผมผมไม่ผมเอาจริงนะจ่ายจริงนะพี่
ฮะเอาฮะเอาห้าแสนดีกว่าห้าแสนดีกว่า
แฟงแฟงขอยา
ไม่เอาแสนเดียวแสนเดียวพี่
โอ้แสนเดียวเด็ก
ห้า
มียา
เลยเอาแสนเดียวก็เอาแสนเดียวก็
แสนเดียวไปเอา
อ๋อ
เอา
เท่าไหร่พี่เอาเท่าไหร่
โอ้ยจะ
เออ
แสนหนึ่ง
ใจพนันมึงต้องเล่นใจใจ
เอาให้หน่อย
เออ
ดิเฮีย
หนึ่งอัน
มึงดูอย่างพี่หม่ำกับพี่เปิ้ลเนี่ยเขาแทงแมนยูสองแสนอ่ะไอ้
เอาหลายๆอันเลย
อะไรนะเสียงกระตุก
เฮีย
ขอหลายๆอันหน่อย
เอาอีกแล้ว
เลขเลขอะไรพี่เลขอะไร
ไอ้เฮียเล่นสองแก๊งมันตีกันอยู่แค่กาลาดเหรอวะเฮียแมปมันอะ
สาม
อ่ะ
ขอด้วย
ไม่
เออ
ดิ
ได้ว่ะ
ดูมา
แฟงขอด้วย
ยอมไม่ได้ว่ะ
ดูมาเอาแล้วครับจังหวะนี้ครับจังหวะนี้เอเลสแทงโกโห
ใคร หมด
อีโมสวยๆ โอ้โหอย่าหมดไว เอายังอ่ะเอายังอ่ะกูรอกิน
ป่าไหนเนี่ย ไม่
เอายัง
ตังค์เนี่ย
พี่พี่พี่เซิร์กแสนหนึ่งนะพี่เซิร์ก
เอายัง
เออ
เอายัง
โอเค
เตะ
เอายังเอา
อ่า
ตังค์ไอ้สัตว์
ยัง
อ่า
อ่ะ
ไม่เอากี่
พี่ดู
อีวิน
วินนะบ่ายเอากี่วินนะ
เอา win เดียว
วินเดียวไงวินเดียววินเดียว
ได้วินเดียวนะมามา
win เดียววัดเลย นี่ไงเปิดก่อนด้วย เฮ้ยดักด้วย เฮ้ยผมว่า พี่เลขอะไรพี่
มา เก้าเก้าเก้า
แฟงกูเจอคนเล่นฉลามโหดอย่างมึงเลยแฟง
สาม สามเก้าเก้ามาสามเก้าเก้ามา
สามครับ
สามเก้าเก้า
แฟงอยู่เอเลสไอ้แฟง
โอนมาโอนมา สามเก้าเก้า อ่ะสามเก้าก่อนเลยตั๋วตั๋วตั๋ว
โอ้แล้วบอก
อีกไหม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 สามเก้าเก้าแฟงไอ้สัตว์ตั๋วตั๋วตั๋ว
ไอ้เหี้ย
น้อง ตั๋วด้วยตั๋วด้วย
ไอ้ไอ้ อะไรนะ
อ่ะต่อไหม
อ่ะพี่
สองแสน
ต่อไหม
ไม่ไม่
สอง
อะไรนะ
ต่อพี่พอ
แสน
ต่อไหม
เขาพูดว่าอะไรนะผมไม่ได้ยินอ่ะ
พอเสียตังค์
สองแสนก็หมายถึงสองแสนก็จะเล่นสองแสน
มาถึงอะไรพี่สองแสน
เดิมพันเออวินเนี้ยสองแสน
อ่ะได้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 
ไอ้เหี้ยปั๊มเงินดีๆนี่เองไงไอ้จุกอะ
เจ๊ผมเองผมเสียตังค์แสนหนึ่ง
เฮ้ย
<laughs> ไม่เสียยาอีกยี่สิบอัน
เฮ้ยนั่นมันพ่อกูนะเว้ยเฮีย มึงตีพ่อมึงอ่ะนั้นเลยนะ
ไอ้เหี้ย กูตีไปเลยอ่ะกูตีไปเลยให้กลับไปดูสี่คิงภาคสองอ่ะไอ้เหี้ยให้เป็นพี่บ่าวมาสู้กูอ่ะไอ้เหี้ย
ไอพี่ผมขอแวะอาบน้ำแป๊บ
กูตีอ่ะกูตีอ่ะ
ไอ้จุกมีที่ชุบอีกวะ
ผมมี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 
หมดแล้วพี่ผมหมดละพี่ผมหมดละ
เดี๋ยวให้ไว้เดี๋ยว
มามามาเลข
ได้เลข
เลขเลข
ไม่ต้องหรอก
เลขหนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง
โอ้ตีมึงชุบมึงมึงตีเขาตายจนชุบหมดเลยเหรอ
ก็คือตีห้าตีห้าชุบห้า
โอ้โห
ไอ้จุกตัวนี้ที่แสนน่ะที่
อ่ะได้ได้
ลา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 ล
เฮ้ย
เอาคอพับเอาคอ
า
ไอ้เหี้ย
พับเลยจุก
ไม่ธรรมดาว่ะ
เอาคอพับเลยจุก
ไม่ธรรมดาว่ะ
ตีเห็นว่า ไอ้จุกติดสองแสน
เออ เสียงระเบิดเสียงระเบิดเออ ชาวบ้านชาวช่องเวอร์ชั่น ไอ้เซิร์กเด็กวัด ไหนวะ ไหนวะเขาซัดกันตรงไหนวะ ตามหาเสียงระเบิด สงครามโลก ไม่มีนะ ผมบอกเลยไอ้รถคันเมื่อกี้แม่งอุ้ย อุ้ย เฮ้ยเอเลสมันตีกับแก๊งอะไรวะ แก๊งอะไรวะเนี่ย ขอดูหน่อยดิ แก๊งอะไรวะคนดู
จิวจัดว่ะน้องชาย
เลดวูฟหรอ
จิวจัด
เลดวูฟใช่ไหม
โอเคโอเค
นี่เท่าไหร่เนี่ยนี่เท่าไหร่เนี่ยติดไฟนวลเท่าไหร่เนี่ย
ตาย
ป่าไหนอย่าให้จุกมันอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้มันมุมร้อยไอ้
มันปะเนี่ย อันนี้ปั๊มเงินปะเนี่ย
ปั๊มเงินโดนแบนบ้านเนี้ยใบแดงบ้านเนี้ย
จุกมัน ไอ้เนี่ยไอ้จุกมันชอบอยู่มุมนี้ถ้ามุมนี้มันหัวแตกร้อยป่า ไอ้จุกก็รู้มาก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันจับจังหวะไอ้โง่
ไอ้จุกคิกไอ้อีกวีนึงจุกแล้ว
จับจังหวะ
เนี่ยย้ายมาอยู่ทาง
ได้ได้
ทางทางมุมนี้เกิน แต่ป้า
มึงเล่น
มุมนี้
มันกินมัน
แทนพ่อมึง
ก็โดนดิ
กินมุมอีกแล้วเห็นป้า
ดีกว่าไอ้เซิร์ฟ
มุมนี้ก็โดน
มันกินมุมอีกแล้วเห็นไหม
มึงเล่นแทนพ่อมึงดีกว่า
มุมนี้ก็โดนอยู่ดี
ได้เห็นป้า
น้องมุมนี้ก็โดน
อย่า
ไอ้เซิร์ฟมึงเล่น
อยู่ดี
อย่าให้มันอย่าให้มันอยู่ฝั่งนี้
แทนพ่อมึงดีกว่า
เอ้ยโดนพี่
มึงเล่นแทนพ่อมึงดีกว่าไอ้เซิร์ฟ
จบไม่หน่อยจบไม่หน่อยพี่เต๋
ไม่อยากทำมัน
กูไม่ไหวแล้ว
จบไม่หน่อย
ไอ้จุกอ่ะ
ตัวเนี้ย
พี่จบไม่หน่อยพี่ผมพี่จบหมด
ไม่อยากทำมัน มา
ตัวนี้ไม่ไหวแล้วเอาเดี๋ยวกูยกให้อะ
กูเอง เอาไม่มียาเลยวะ
ตัวนี้ไม่ไหวแล้วมึงเล่นแทนดีกว่าไอ้จุกมึงเจอไอ้เซิร์ฟไปสองแสนไป
ไม่มียาไม่มียาไม่มียา ไม่มียา
เออไม้มันไม่ต้องวัดยาหรอกไม่ต้องวัดยาหรอกแป๊บเดียวก็ตายแล้ว
เอาเอาเอา สเต็ปตัว สเต็ปตัวหน่องเหรอมึงมึงสเต็ปตัวหน่องเหรอ
โง่ไอ้ควายนี่ไงเหี้ยพูดอย่างดังไงน่ะ โง่เล่นโคตรเหวออ่ะ
เจ้าน่ะเท่าทุนเท่าทุนเท่าทุน
เอออันนี้
เจ้าน่ะ
เท่าทุนแล้วนะ
คือกูเล่นแทนพ่อกูนะไอ้สัตว์
ตื่นมาบอกเจ้าน่ะ
เออกูเล่นแทนพ่อกูเหี้ย
เจ้าน่ะ
เดี๋ยวชุบไปก่อนเดี๋ยว
อ้าวอ้าว
ไม่ได้เดิมพันอ่ะ
เออ
อะไรอ่ะ
ไม่ได้ดีมันก็ตีอ่ะ
เอา
อ้าวเหรอ มาเลขเลขอะไรเลขอะไร จุกเลขอะไร
มึงจะกินเงินพ่อมึงได้ลงคอนะมึงเนี่ยอีลูกทรพี
อ้าวการพนันอ่ะเอาไอ้เหี้ยตอนกูเสียกูก็เสียนะ
การพนันการ การพนันให้ให้ตังไว้กินขนม
เวน เอาครับพี่เอาหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งครับพี่
นะ
สองตาสองสี่แสนพี่สี่แสนครับเฮ้ยหกแสนหกแสนไม่ใช่วะ
มึงนี่มัน มึงนี่มันลิ้นเปลี่ยนสีจริงๆนะ มึงนี่มันลิ้นสะปิด
ไอ้เมืองมันกำลังจะปิดอ่ะโอนไม่ได้โอนไม่ได้
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ผมถามเขาเขาว่าเขาเป็นอะไรกับพี่เขาบอกไม่ได้เป็นไร
โอ้โห
เออก็ไม่ได้เป็นไรเขาก็พูด
อะไร
ไอเวสมึงมึงอยู่อยู่อยู่ตามดูซีรีส์รักเหรอวะดูอยู่
ถูกแล้วนี่
ไม่ผมมาเจอเขาเลยคนเนี้ยผมมาเจอกับไอ้ไทยอ่ะ
รถมันอะ โอ้โห มีแต่เรื่องผู้หญิงว่ะดูดิ เหมือนเดิมจริงๆนะ นี่แก๊งอะไรวะนี่ แบ็คมูนหนอแบ็คมูนมันชอบอยู่ตรงนี้เนาะเอ้า แล้วไอ้นี่ตายไม่มีใครชุบมันเลยใครเนี่ยไอ้แฟงมึงตายได้ไงเนี่ยโง่
ใครไม่จ่ายไม่จ่ายเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยแฟงมันมันติดเราล้านหนึ่งใช่ป่ะที่เราไม่ทวงมันใช่ป่ะ
เออ ไอ้แฟงใช่ไอ้แฟงมาติดร้านหนึ่งที่มึงแพ้ไง
เออ มาเออแล้วไม่จ่ายได้ไงมึงอ่ะไม่จ่ายกูมึงอ่ะเซ็ตมึงอ่ะไอ้เวสไอ้เหี้ย
อะไร นั้นพี่ยังไม่จ่ายผมเลย
อ่ะแล้ว
ก็
อะไร
รอบนี้มึงมึงติดกู
ผมรอ
ก็มันแก้ไงไอ้ตรงนั้นน่ะ
ก็จ่าย เออ
ก็นี่ไงก็ผมก็รอแก้อยู่นี่ไง
เออ
อ้าว
เออ
ก็
เรา
อ่ะ
ผมก็รอแก้อยู่ไง
แก้อะไร
เอา
ยังไม่ทัน
แก้อะไร
มึงก็ต้องมันก็ต้อง
จบวันพี่ก็ยังไม่จ่ายตอนนั้นอ่ะ
ต้องจ่ายก่อนดิไอ้แฟงอ่ะ
เออจ่ายก่อนดิ
ก็พี่ยังไม่จ่ายผมเลยตอนที่ผมชนะรอบแรก
อ่ะไม่ก็ไม่มันต้องต่อเลยหมายถึงว่าถ้าอยากเล่นก็ต้องต่อเลย
เอาไม่จ่ายก็ไม่จ่ายก็มีเจ็บอ่ะไม่จ่ายมีเจ็บอ่ะอันเนี้ย
ไม่ก็ก็รอเล่นรอบต่อไปผมรอแก้อยู่
ตรงเนี้ย
อ่ะคือไอ้นี่คือไอ้ไอ้เวท
ก็ฟีฟ่ามาฟีฟ่า
เอ้ยกิน
มันมาทวงตังค์เหรอ
ครับพี่ไนท์
อ่ะไอ้จุก
ฟีฟ่ามา
ยัง
ไม่ไม่กูท้ามันฟีฟ่า
อะไรนะพี่
จะไปนอนยังเหรอ
บอกว่ากูไม่จ่ายว่ากูไม่จ่าย
อ๋อ
ยังเลยพี่พี่จะทำอะไรนะพี่คืน
รอบก่อน
เป็นพี่เสียงกระตุกบ่อยจังวะกินไอหรือว่าพี่ต้องแบบว่าชัก
เสียง
ไอ้แฟงมันไม่มีตังค์แล้วไอ้แฟงอ่ะเมื่อกี้เล่นชวนเล่นพนันห้า
เน็ตออกเสียบใหม่วะ
ไม่เสียงที่เสียงกระตุก
แสนยังไม่มีตังค์เลย โอ้โห
ไอ้แฟงไม่ไอ้แฟงมันกลัวไปแล้วมันเดิมพันทุกวันแล้วมันโดนตี
อืม เหรอ
แบบว่ามีมันมีเสียงข้างๆรอบข้าง
ไม่เดิมพันตบอ่ะ มันกลัวไปแล้ว
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
พี่ดังปะล่ะ
มึงจี
ไม่มีอ่ะ
ไม่รู้มันบอกชอบเสียงกระตุกอันนี้กระตุก
มึงเจอตี้เกนจินากายาของพวกกูอ่ะ
ใช่เหรอเ
ไหมกิน
แบบไม่ซ้อมอ่ะ
ฮ้ยหลังลีมีแผ่นใหม่เหรอวะ เฮ้ย
น่าจะ
อ๋อ
หลังลี
ใช่พี่
เฮียนี่
เขาอัพอาวุธใหม่มาเหรอ ฮะป๋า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 หลังลีอาวุธใหม่มา
ว่าไงว่าไง รู้ได้ใช่ชัวร์
ใช่เหรอแป๊บนึงดูใน Discord ก่อน ดูก่อน
ชัวร์พรุ่งนี้เหรอใครบอกอ่ะเซิร์ช
วันนี้วันเนี้ยหลังลีอะไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวดูก่อน
เฮ้ยเอาละไม่ไม่ไม่ไปข้างนอกละ
นึงอะ
เปล่า
หลังลีแฟมิ ไหนวะ
ไอ้บังมึงไปไหนมาเนี่ยบัง
ฮะ
อยู่ไหนมา
ทำงานนะดิ
แล้วเป็นไงบ้างได้งานใหม่ยัง ขายยาใช่ปะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวตอนพี่ดูไอ้
ไงวะ
Discord มัน
ไหนอะ
ไหนวะ
เอาวะเนี่ย เอาคำขับมาไอเบนมาคำขับก็ได้มาไม่เดิมพันมา
อะไรวะโจก โจก
คำขับ
เดิมพันเดิมพัน
แล้วเดิมพันก็เมตรละสองหมื่นครับพี่
โจก โจกไหนอาวุธใหม่
พี่ไม่จ่ายผมเลยอะ
บอกไม่เห็นมีเลย ใช่เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้อะไรพี่
ไม่เห็นมีเลยไม่เห็น
เห็น
เที่ยงคืนไม่พี่หรอกเขาบอกหลังเรียจะเอามาไหมหรอ
มีเลยผมดูก็ไม่เห็นมีเลย
ดูบอกอ่ะ
คนดูบอก
ก็มีแค่ไอ้สามพันเกาะอะไรของเขาอะ
เซิร์ชใครบอกอ่ะเซิร์ช
คนดูบอก
บอกว่า
บอกว่าหลังรีมีแผ่นใหม่มา
หลังรีเหรอ ใช่เหรอเออจะไม่อยู่ไง
แผ่นใหม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะเพราะว่านายกยังเล่นแล็กอยู่เลยยังขอรหัสผมไปเล่นแล็กอยู่เลยเมื่อกี้ ไปลงร้อยชั้นกันอยู่เลยนะ
ไม่ใช่แล้วคนดูเขารู้ได้ไงอ่ะเก่งว่ะ
เออ รู้กว่าคนเล่นอีกนะคนดูอ่ะ
เออจริงนะ
เฮ้ยแต่แต่คนดู
ผมยังไม่เห็นเขาเขา
เออ
เก่งอ่ะ
ประกาศอะไรเลยนะ
เออ ไม่มีหรอกไอ้เหี้ยนายกมันยังไปเล่นแล็กก็ล็อกอยู่เลยมันชวนพี่ไปลงร้อยชั้นอยู่เนี่ย
ในเขาบอกเขาบอกจะทั่วไปเหรอ
อืมอะไรนะป่ะ
โอ้ป่าไม่กากเกิน
เออ
เฮีย
ปลา
หลุดอ่ะ
อะไร
ตัวมันมันมันกัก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 ครับ
โอ้
ไอ้ไอ้กูยังแพงก็แพงอยู่นะ
เนี่ยมันกระตุกอีกแล้วอ่ะ
เล็กติดคอ
เอ้ยมันทำยังไงไว้บังมันต้องปรับยังไงวะ บัง บังบัง
ไม่รู้ ไม่เชี่ยวชาญนะดิ
ไม่ใช่หรือพี่ต้องลบโปรแกรมออกอะ
ไอ้จุงหลังหลังหลังรีมไม่มาแล้วใช่ปะมาปะ
ไม่รู้ว่า
มาดิ
ไอ้จุงกูอยากเล่น
โปรแกรมอะไรวะพี่พี่โหลด
มาเปล่าถ้ามา
แอล
อะไร
ก็มาดิ
แอล อ่ะ
เพิ่มมา
เอลเอลเล่นแมปห้าเหรอ
เออกูอยากเล่นว่ะ
ไม่ฮอนไม่ฮอนไม่ดีกว่าเพื่อนได้เล่นด้วยนะ
ฮอนกูไม่เข้ารหัสไม่ได้อ่ะมึงทำให้กูหน่อยดีรหัสกูว่า
ออนเนียป่ะปะ
กู <laughs> กูจะทำได้ไงอ่ะไอ้เหี้ย
สมัครใหม่ดิเซิร์ฟสมัครใหม่
เต็ง ไม่
สมัครใหม่เลย
แป๊บเดียว
มันไม่
ฮอนบ่ฮอน
เซิร์ชสมัครใหม่เลย
มันไม่ให้มันติดเครื่องไอดีเดียวติดเครื่องหนึ่งไอดี
บ่ป่ะ